มาเคลียร์ให้สักทีเถอะ หนิงปณิตาวอนสามีจินมาเคลียร์เรื่องหย่าแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว ยังคงอยู่กับประเด็นระหว่างหนิงปณิตาและจินจรินทร์ธรรมวัฒนะ หลังจากที่สาวหนิงได้ออกมาเผยปัญหาที่เกิดขึ้นผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ ล่าสุดสาวหนิงก็ได้พูดถึงประเด็นนี้อีกครั้งในรายการค่ะ พร้อมประโยคที่วอนให้จินทำในตอนนี้ โดยสาวหนิงได้บอกว่าในสัมภาษณ์ก็ตอบไปชัดเจนแล้วว่าสถานะยังอยู่ยังไม่ได้หย่ากัน และยังอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แต่แค่ยังรอว่าจะมาจัดการให้เมื่อไหร่ตามที่ได้ตกลงกันไว้แค่นั้นเลย ซึ่งก็ไม่มาจัดการให้สักที หนิงก็ไม่รู้จะทำยังไง ตอนนี้รอการเคลียร์ รอมาหลายเดือนแล้วด้วย ก็คือแค่รอมาเคลียร์แค่นั้นเอง ซึ่งหนิงก็ไม่อยากพูดแล้ว วันนี้สิ่งเดียวจริงๆ มาเคลียร์ให้หนิงเถอะ มาเคลียร์จริงๆ คือหนิงไม่รู้จะพูดยังไง มาเคลียร์นะ ทุกวันนี้ใช้ชีวิตยังไง ในเมื่อมันไม่มีการเคลียร์ มันยังไม่มีข้อตกลง หรือบทสรุปที่มันชัดเจน มันก็รู้สึกทรมานมาก รู้คำเดียวโคตรทรมาน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ